Cyber Kid ตอน Phishing โอ้โห เราได้รับเงินรางวัลเหรอเนี่ย พ่อครับมะนาวขอเลขบัตรประชาชนและเลขที่บัญชีของคุณพ่อได้ไหมครับ
เอ๊จะดีเหรอลูก
มีเด็กกำลังเสี่ยงภัยออนไลน์อีกแล้ว รีบไปกันเถอะไซเบอร์ด็อก น้องมะนาว พี่ Cyber Kid จะพาไปดูอะไร มาดูนี่เร็ว การที่เราได้รับอีเมลจากคนแปลกหน้า บอกว่าเราเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัล แต่เราต้องแสดงหลักฐาน และบอกหมายเลขบัญชี เพื่อให้เขาโอนเงินกลับมาได้นั้น เป็นกลลวงของมิจฉาชีพนะครับ พวกนี้จะหลอกลวงให้เราติดต่อกลับทางอีเมล หรือไม่ก็ทำเว็บไซต์ปลอมของธนาคารหลอกให้เราไปกรอกข้อมูล สุดท้ายเงินจะหายจากบัญชีหรือบัตรเครดิตของพวกเรา กลลวงลักษณะนี้เรียกว่า Phishing หรือตกเบ็ด อย่าหลงเชื่อนะครับ
โอ้ย เกือบหลงกลไปแล้วเรา